สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านลูสามิแลนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของหนูเอง วันนี้หนูจะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านขายของชำหน้าหมู่บ้านหนูนะคะ ซึ่งร้านขายของชำนี้ก็เปิดขายมานานแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อยากรู้ก้าชื่ออะไรคะ
ปาติมาอิโซค่ะ
ชื่อเล่น
กานิ
หนูอยากรู้ว่าการนี้ทำอาชีพนี้มานานไหม
10 กว่าปีอะ
เราอยากรู้ว่าการนี้แบบฝึกไหม ต้องฝึกฝนไหม
ไม่ฝึกฝนอะไรที
ก็คือซื้อของมาวางแล้วก็ขายเนาะมีต้องมีความรู้ไหมถ้าอยากจะขายของแบบนี้
<laughs> เดี๋ยว ไม่ต้องมีความรู้อะไรแค่ เราก็เรียนอยู่เพราะว่าราคาเราก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวไม่ต้องเรียนรู้อะไร เพราะว่ายาอะไรที่ว่าเป็นยาอันตรายเราก็ไม่ขายที
การที่คิดอย่างไรกับอาชีพที่การที่ทำ
ก็ชอบอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยว
พอใจ
<laughs> เพราะว่าแก่แล้วทำงานอะไรไม่ได้แล้วเขาไม่รับแล้ว
อืม งอ
โอ้นอกจากว่าขายของนี่แหละ
สุดท้ายเลยอยากถามอันนี้ว่าสิ่งที่คิดว่าอยากจะพัฒนาต่อมีไหม
ก็ที่จริง
หรือว่าจะสุดแค่นี้
ก็จะพัฒนาแล้วแหละแต่ว่า ไม่มีทุน
กำลังเงิน
<laughs> การเงินไม่มี
โอเคเข้าใจ
ที่จริงอยากจะเปิดให้ใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันไม่มีทุน
แต่ว่าเท่านี้ก็โอเค
เท่านี้ก็โอเคแล้วพอความสามารถของเราแล้ว
หมู่บ้านเล็กๆโอเคค่ะ
เนาะ
ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคำสัมภาษณ์ทั้งหมดของร้านการนิหน้าหมู่บ้านนะคะ ก็ขอจบการสัมภาษณ์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า